สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหม นี่คือข้างกำแพงบ้านผมนะครับ ผมใช้ซีเมนต์ในการอุดนะครับ แล้วมันก็ยังแตกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวดินน้ำมันอุดรอยรั่วนะครับ ผนังแตกอะไรต่างๆนะครับ อุดที่มันเป็นรูๆเนี่ยครับ ว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับทุกคน ผมซื้อมานะครับทุกคนประมาณหกก้อนนะ หกสิบห้าบาทเอง ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผม อันนี้คือผมอ่ะติดไว้แล้วนะครับ ติดอุดรูอุดรอยแยกรอยแตกไว้ได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับทุกคน เห็นว่ามันโอเคมันดีนะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ ดีมากเลย และนี่ก็คือขอบหน้าต่างนะครับ ผมก็เอามาอุดอุดอุดตรงขอบเดิมมานะครับ ที่มันมีรอยแตกมันบ้านมันทำมานาน แล้วมันก็จะมีรอยแตกรอยอะไรตรงข้างกระจกเนี่ยครับ ผมก็เอามาอุดอุดนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน เยี่ยมเลยตรงท่อแอร์เนี่ยครับที่มีรูตรงเนี้ยเราก็เอาอุดๆไว้ได้เลยนะครับ คือดีจริงๆ เออมันก็แห้งสนิทแล้ว มันจะแข็งตัวนะครับประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมงนะครับทุกคน แล้วก็จะแข็งตัวเต็มที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ อันนี้เลยนะครับผมเนี่ยผมบีบอยู่เนี่ยมันแข็งแล้วนะทุกคนเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเอา เขาเรียกอะไรอะ กาวมาแปะไว้เลยอะมันจะเป็นลื่นๆนะครับมันแห้งสนิทแล้วนะ คือดีเลยแหละทุกคน เยี่ยมเลย ถูกใจมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่ามันยังมีรอยแตกรอยแยก อีกเยอะเลยนะครับ ตอนแรกจะไม่รีวิวแล้วนะ เห็นว่ามันดีมันโอเคก็เลยอ่ะมารีวิวให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบว่ายังมีปัญหาเหมือนกันกับผมเนาะ ใช้ซีเมนต์อุดมันก็ไม่อยู่นะครับ พวกรอยแตกมันก็แตกเหมือนเดิม นี่เลยครับทุกคน มันจะเป็นก้อนสีขาวๆเนี่ยครับ คล้ายๆดินน้ำมัน แต่ว่าจะเบากว่านะครับ แล้วเราก็ เอามาบีบๆปั้นๆนะครับ ทุกคนให้มันเข้ากันนะครับ ไม่ต้องสวมถุงมือนะครับทุกคน ไม่เป็นอันตรายนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าติดกับมือเราด้วยนะ มันดีมากเลยอะ ล้างออกง่ายด้วยนะครับ เอาไปอุดรูอุดท่ออุดช่องได้ตามต้องการรอยแยกรอยแตกนะครับ ทำความสะอาดดีๆนะครับทุกคน แล้วเราก็ทำการ ติดติดอุดอุดรูมันได้เลยนะครับ แล้วมันไม่ทำลายพื้นผิวเราด้วยนะ ผมลองแงะๆดูแล้วนะ ถ้าสมมติเราจะลอกออกอย่างเงี้ย เราก็ใช้อะไรแงะๆออก แล้วก็ลอกออกได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยทุกคน มาดูว่าผมจะทำยังไง เนี่ยผมจะแบบใช้มือสองข้างนะครับ ถูๆๆๆให้มันเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็แปะไปเลยนะครับทุกคน แปะไปเลยเนี่ยครับ บีบมันให้ให้แบบว่ายึดกับพื้นเลยนะครับ อุดอุดรูไปเลยนะครับทุกคน อุดอุดไปเลยนะครับ <laughs> อุดอุดไปเลยนะครับ นี่เลยครับ อุดอุดไปเลยนะครับ เดี๋ยว หกเจ็ด ชั่วโมงมันจะเริ่มแห้งนะครับทุกคน ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ คือรอยแยกรอยแตกข้างกำแพงเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับทุกคน เพราะว่าน้ำมันจะซึมเข้าไปแล้วทีนี้มันจะทำให้กำแพงทรุดนะครับ อ่ะมาดูวิมาดูตรงที่มันแห้งแล้วนะครับ ที่ผมติดไว้ สามสี่ วันแล้ว ผมจะสาดน้ำให้ดูนะ อ่า ผมจะสาดน้ำให้ดูนะทุกคน ว่าน้ำมันจะซึมไหมนะครับ ถือว่าโอเคเลย ไม่มีน้ำซึมเข้าไปเลยนะครับ มันเหมือนมันมีอะไรเคลือบอยู่เลยอะทุกคน คือดีมากเลย เออ โอเคมากเลยนะทุกคน เยี่ยมนะครับ ในราคานี้ แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมปักผลิตภัณฑ์ไว้ที่คลิปนะครับทุกคน เผื่อทุกคนอยากได้เนาะ แล้วมันไม่ได้แพงด้วยนะ หกสิบห้า บาทเองได้ตั้งหกก้อน อุดตามรอยแตกรอยแยกอุดรูอะไรต่างๆ เยี่ยมเลยนะครับทุกคนเนี่ยทุกคนขอบหน้าต่างเห็นไหม มันนานแล้วมันก็จะเริ่มแตก แล้วเราก็เอาไอเนี้ยมาอุด มาเติมไปเลยนะ คือได้ผลสุดๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยมันจะแตกๆ อันนี้ผมเอามาอุดใหม่ อ่า เห็นไหม เยี่ยมเลยทุกคน แล้วก็ตรงท่อแอร์นี่ผมก็เอามาอุดใหม่นะครับ เพราะมันเป็นรูแล้วนะครับ เนี่ยเอามาอุดใหม่ เห็นไหม เยี่ยมเลยทุกคน